สำหรับใครที่กำลังกู้แบงก์เพื่อซื้อบ้านนะคะ จะเลือกดอกเบี้ยแบบไหนดี เป็นดอกเบี้ยแบบคงที่ 3 ปี หรือดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะคะ มาดูวิธีเลือกกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนค่ะว่าเวลาแบงก์มีดอกเบี้ยมาให้เลือก 2 แบบนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วทั้ง 2 แบบนะคะ จะเฉลี่ยต่อ 3 ปีค่ะ ดอกเบี้ยไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ทีนี้เราจะเลือกแบบไหนให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ ถ้าคุณเป็นสายที่อยากรีบโปะนะคะ มีเงินก้อนและอยากโปะให้หมดไวๆนะคะ ควรเลือกเป็นดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดค่ะ เพราะว่าแบงก์จะชอบออกโปรโมชั่นใน 1 ปีแรกนะคะ ออกมาเป็นดอกเบี้ยที่แสนถูกนะคะ อาจจะอยู่ที่ 1-2% แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละแบงก์ค่ะทำให้ปีแรกๆนะคะ เราจ่ายก้อนใหญ่ๆเข้าไป ก้อนเงินเหล่านี้ก็จะไปตัดต้นมากกว่า เนื่องจากว่าดอกเบี้ยนั้นถูกมากค่ะ ส่วนปีถัดๆไปก็อาจจะกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ 3-5% ค่ะ ส่วนใครที่เป็นแบบสายชิลนะคะ ไม่มี plan โปะก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็เลือกเป็นแบบดอกเบี้ยที่คงที่ 3 ปีจะดีกว่าค่ะ